แบบปันปันฟิลเตอร์จำได้ไหม
มีคนได้ไหม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องน้องโฟร์โมส Channel นะคะวันนี้นะคะ เรามาที่สวนสัตว์เขาเขียวนะคะ ไปดูกันเลย วันนี้นะคะก็จะเป็นค่างห้าสี่นะคะ เข้ามาก็จะเจอกับตัวอะไรสักอย่างนะคะ เป็นไม่ใช่ลิงนะคะ เป็นตัวค่างเนาะ นี่ค่ะสำหรับตรงนี้เนาะก็จะเป็นเออแพนกวินนะคะ ดู ว่ายน้ำเก่งมากเลยนะคะ เดินตรงเลี้ยวซ้ายก็จะเจอกับตรงตรงนี้นะคะ อันนี้นำเข้ามานะคะที่ไทยไม่มีหรอกนะคะ ไปดูต่อไปกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก ดีว่ะ
น้องไปตัดต่อ
ตรงนี้ก็จะเป็นชะนีนะครับหัวมงกุฎนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะครับ หัวมงกุฎชะนีมือขาวชะนีเซียมัง แล้วก็ชะนีแก้มขาวนะครับสี่เกาะ ชะนีเป็นสัตว์ที่นะครับกลัวน้ำนะครับ เพราะว่าขนของเขานั้นสามารถซับน้ำได้อย่างดี ถ้าเขาตกลงไปในน้ำจะทำ
ขับมาสถานต่อไปนะคะ ก็จะเจอกับคาบิบาร่านะคะ ตัวใหญ่มาก เดินกลับหลังมาก็จะเจอกับลิงกระรอกนะคะน่ารักมากเลยตัวเล็กๆเนาะ
อืมมันชอบห้อยโหน ห้อยโหนตีลังกา
ก็จะเป็นชะนีนะครับหัวมงกุฎนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะครับ หัวมงกุฎชะนีมือขาวชะนีเซียมัง แล้วก็ชะนีแก้มขาวนะครับสี่เกาะ ชะนีเป็นสัตว์ที่นะครับกลัวน้ำนะครับ เพราะว่าขนของเขานั้นสามารถซับน้ำได้อย่างดี ถ้าเขาตกลงไปในน้ำจะทำ
กลับเข้าไป เหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อได้ก่อนเข้าไปก่อนเข้าไป กรงนกใหญ่
พ่อพ่อถ่ายต่อไปนะใช่ไหม นี่ ไก่อะไรอ่ะ
เหมือนมันคุ้นกับคนนะครับมันไม่มันไม่วิ่งมาก เออนกนี้เยอะเลย เหมือนมันคุ้นกับคนนะครับ นี่สวยสวย
ชื่ออะไรก็จำไม่ได้
เข้าไปย่องย่องเบาๆย่องเบาๆเข้าไป อย่าให้มันตกใจอย่าให้มันตกใจ ลองเดินลองเดินไปใกล้ๆอย่าให้มันตกใจ นู่นมีลิงอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งเลย ไปหามันได้นะ ไอ้สองตัวเนี่ยอยู่บนลำบันไดตัว ลองย่องไปดิให้มันลุกขึ้นย่องแล้วเดี๋ยวมันดูดิมันจะลุกขึ้นไหม ลุกขึ้นลำแพนไหมลองดูดิลองย่องไปดิอ่า เอาเดินไปอีกเดินไปอีกกัดเดินไปอีกเดินตามไปอีกเดินตามไปดิ ถ่ายเห็นพี่กัดด้วยดิ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
สัมผัสนกยูงใกล้ๆ โอ้ไปละไปละ